สวัสดีค่ะฟาร์มสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
นี่ขายของ
มีอะไรบ้าง
มี เค้ก
มีเค้ก
โอ้นั่น
แล้วมีอะไรบ้าง
ซอส
ซอสอะไรนะซอส
ผัก
ผัก
ผลไม้
ผลไม้
ยาทอดไข่
และ และก็ไม้ไข่
หัวหอมใหญ่
หัวหอมใหญ่
นี่ไง
อะไรอีก
ขนมปัง นี่ไง
ขนมปัง
นี่ไงถ่ายอยู่นี่มะม่วง
มะม่วง
โดนัท
โดนัท
นี่ถ่ายอยู่นี่ข้าวโพดยายถ่ายมะเขือเทศยายต้นถ่าย
ข้าวโพด มะเขือเทศ
ลูกอม
ลูกอม
คัพเค้ก
คัพเค้ก
ยายถ่าย
แครอท
ยายถ่ายแครอทนู่นยายเห็นถ่าย
อืม โอ้เห็นไข่แล้วแครอท
มะเขือเทศ
อันนี้
มะเขือเทศ
ย่านี้ตุ้มองุ่น อันนี้ตุ้
องุ่นเดียวพ่อค้า
ช้อน
ช้อน
ช้อน พาย
พาย
คัพเค้ก
พระ คัพเค้กพูดแล้ว
พิซซ่า
พิซซ่า
กระทะ
กระทะ
แก้ว
แก้ว
จาน
จาน
พิซซ่า
พิซซ่า
ไข่
ไข่ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อค้า สั่ง
กุ้ง
คังสั่งกุ้ง แล้วก็ทอดไข่ดาวให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะรอ เอาน้ำเปล่ามาขวดหนึ่งด้วย
โอเค หิวแล้ว
เร็วพ่อค้าเอามาให้ลูกค้าหน่อย
ดีปากตัวเอง
อืมนี่ปากตัวเอง เอาน้ำมาขวดหนึ่ง
ยะโตโม
ในน้ำ เอาน้ำขวดหนึ่งพ่อค้าใครเป็นพ่อค้า
พี่ชายกับน้อง
พี่ชายกับน้องเมื่อไรจะเสิร์ฟ แล้วแล้วแล้วหิวแล้วพ่อค้าอะไรอย่างงี้ เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่ง
พี่ชายน้ำเปล่า
เอาน้ำเปล่ามาเสิร์ฟเร็ว พ่อค้า โอ้พ่อค้าอย่างงี้ไม่ไม่ไม่ทันใจเลย
อ้าอะไรบินเนี่ย น้ำบิน
น้ำอะไรรู้จักบิน
น้ำเปล่า
โอ้เร็วๆหน่อยหิวแล้วจะได้เดินทางไปอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอด้วย
โนเดี๋ยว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 เอาไปทำไมอีก
เอาไปทำไมอีก
เออโอ้ใส่ใส่ถ้วย
ใช้ถ้วย
อ่าขอบขอบใจจ้า โอ้อร่อย ชื่นใจมีแรง แล้วไปทอดไข่ เจียวแล้วข้าวจาเอ่อข้าวสองจาน เอาคัพเค้ก
ครับได้ ไทยด้วย
ไข่เจียว
เปิดได้ เอาเปลือกไข่ไปทิ้งในไข่
เอามา เสิร์ฟ โอ้ยใหญ่ ในช้อนล่ะพ่อค้า
นี่ไง นี่
พ่อค้าแน่พ่อค้าอะไรมาเอาขา ต้องเอา มือจับ โอ้พ่อค้านี่ไม่มีใครจะซื้อแล้วแบบนี้น่ะ เอาช้อนใส่จาน
เฮ้ย
แล้วเอาคัพเค้ก
ไข่นี่
อีกอันหนึ่ง
ไหนเนี่ยนี่ไหนครับเค้ก
โอ้เดี๋ยวกินก่อน จะได้มีแรง ว้าอร่อยอร่อย
อาบน้ำ
ร้านนี้อร่อยแท้ๆร้านสองหนุ่มกระเด็บกระดึบ
น้องสมอน
เอาทำกับข้าวใส่ถุงไปกินที่บ้านด้วย
นอน นอนนอน
คัพเค้ก
นอนแล้ว
โอ้พ่อค้าอะไรมาร้อนแล้ว ไปถาไป เอาพิซซ่า
ครับได้
แต่เราของฟาร์มจ่ายตอนไหนถ้าของฟาร์มจ่ายเดือน เปิดเทอมก็ได้
นี่ไง นี่ไง
ขอบคุณครับในถุงล่ะ พ่อค้าต้องหาถุงใส่ให้ลูกค้า ถ้าอย่างนั้นหิ้วไปไม่ไหว
จับก็ได้
จับไม่ได้มันจะเปื้อนเห็นไหมเวลาเราไปซื้อของที่ร้านเขาก็ต้องมีถุงใส่ให้
ที่นอนไปจับแม่
อืม ที่นอนไปน่ะ
ใช้ถุง แก้วด้วย
เจ้ว เจ้วไม่ได้เอาเจ้ว
จะถือยังไง